Life is wisdom. ชอบอธิษฐาน ชอบดูอา ชอบฟังเพลงนมัสการ ไม่กวน อยู่อย่างสงบ ทูตสวรรค์ของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ส่งเขามาอยู่กับลูก มาปลุกลูก มาดูแลลูก สรรเสริญพระองค์ ขอถวายพระเกียรติในความที่เขารักพระเจ้า ที่เขาชอบดูอา เขาชอบฟังเพลงนมัสการพระเจ้า Hello, say hello, hot Lord. Just say hello. USA Lord, in the Lord, say Lord. In the name of Jesus. Say hello, say hello. <laughs> Just say so, say hello, say hello. And the girl said, say hello, say hello. <laughs> Hallelujah, say hello. Say hello, say hello, say hello.